สวัสดีค่ะชื่อภิรมยา
สวัสดีค่ะ
ยอดยิ่งค่ะ เป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัย Ramkhamhaeng และเป็นสมาชิกของชมรมภาษาตะวันตกค่ะ
ค่ะ ชื่อวิลาวัณย์ ศรีทวียสกุล เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัย Ramkhamhaeng และเป็นสมาชิกชมรมภาษาตะวันตกเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำการถามและบอกชื่อเป็นภาษาฝรั่งเศส เราจะใช้เว็บ S'appeler ในการถามและบอกชื่อค่ะ
การผัน verbe s'appeler เราจะผันดังนี้ Je m'appelle Tu t'appelles Il s'appelle Elle s'appelle Nous nous appelons Vous vous appelez Il s'appelle Elle s'appelle
วิธีการถามชื่อเราจะใช้ Comment tu t'appelles ใช้สำหรับคนที่อายุน้อยกว่าค่ะ
ถ้าเราจะถามแบบสุภาพเราจะพูดว่า Comment vous appelez-vous ค่ะ เวลาเราจะบอกชื่อตัวเองเราจะพูดว่า Je m'appelle June แต่ถ้าเราจะบอกชื่อคนอื่น ถ้าเป็นผู้ชายเราจะพูดว่า Il s'appelle ตี ถ้าเป็นผู้หญิงเราจะพูดว่า Elle s'appelle ทราย เรามาลองดูตัวอย่างกันนะคะ Bonjour, je m'appelle Jude. Comment vous appelez-vous?
Bonjour, je m'appelle Sai.
Enchanté.
Enchanté. ค่ะ และนี่ก็คือการถามและบอกชื่อเป็นภาษาฝรั่งเศส หวังว่าเพื่อนๆที่ติดตามชมจะนำไปใช้ประโยชน์ได้ สำหรับวันนี้ Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Au revoir.
Au revoir. เดียวกันค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำการถามและบอกชื่อเป็นภาษาฝรั่งเศส เราจะใช้เว็บ S'appeler ในการถามและบอกชื่อค่ะ
การผัน verbe s'appeler เราจะผันดังนี้ Je m'appelle Tu t'appelles
สวัสดีค่ะชื่อภิรมยา
สวัสดีค่ะ
ยอดยิ่งค่ะ เป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัย Ramkhamhaeng และเป็นสมาชิกของชมรมภาษาตะวันตกค่ะ
ค่ะ ชื่อวิลาวัณย์ ศรีทวียสกุล เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัย Ramkhamhaeng และเป็นสมาชิกชมรมภาษาตะวันตกเช่น Il s'appelle Elle s'appelle Nous nous appelons Vous vous appelez Il s'appelle Elle s'appelle
วิธีการถามชื่อเราจะใช้ Comment tu t'appelles ใช้สำหรับคนที่อายุน้อยกว่าค่ะ
ถ้าเราจะถามแบบสุภาพเราจะพูดว่า Comment vous appelez-vous ค่ะ เวลาเราจะบอกชื่อตัวเองเราจะพูดว่า Je m'appelle June แต่ถ้าเราจะบอกชื่อคนอื่น ถ้าเป็นผู้ชายเราจะพูดว่า Il s'appelle ตี ถ้าเป็นผู้หญิงเราจะพูดว่า Elle s'appelle ทราย เรามาลองดูตัวอย่างกันนะคะ Bonjour, je m'appelle Jude. Comment vous appelez-vous?
Bonjour, je m'appelle